คำเตือน ท่านผู้ชมที่เป็นโรคกลัวผีหรือเป็นโรคหัวใจ ทางช่อง NewsWorld ไม่แนะนำให้ท่านดูหรือเล่นเกมนี้โดยเด็ดขาด เพราะอาจส่งผลทำให้อาการกลัวของท่านมีผลร้ายแรงจนอาจถึงแก่ชีวิตได้ ด้วยความหวังดีจากช่อง NewsWorld สวัสดีครับ พบกับช่อง NewsWorld แล้วก็เกม The Ghost อีกแล้วนะครับผม อ่า นี่ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าเกมนี้เนี่ยผมก็ได้ไปศึกษาวิธีการเล่นเพิ่มเติมมานะครับ ก็เข้าใจมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับวิธีการเล่น ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยก็เล่นแบบงงแบบคนไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ ในการตั้งภาษาไทยเนี่ยให้กดไปที่ตั้งค่าครับ อ่า ตั้งค่า จะเห็นมีไหมครับ นี่ภาษา ตอนแรกมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ตอนแรก นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ กดถอยหลังหรือกดไปข้างหน้าก็ได้ นี่ เซิร์ฟก็อยากจะเล่นอะไรก็ปรับเลยนะครับผม ส่วนผมเล่นเอเชียแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ปิงเนาะ ส่วนเสียงกราฟิกเนี่ยก็ปรับตามสเปคของเครื่องท่านผู้ชมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปรับ medium พอนะ เพราะว่าสเปคผมไม่ได้แรงขนาดนั้น โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม โอเคครับ ได้ห้องแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผี
สวัสดีครับ
เอ ไอ ครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้มีคนไทย มีคนไทยหรือเปล่า
มีครับ มีครับ
เปิดไม่หน่อย มี
ว่าอะไรก่อน เสียงก็ค่อนข้างกระตุกนะครับ
สวัสดีครับ ไม่มีคนไทยเลยหรือ
ดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ อ่า อันนี้
สวัสดีครับ
อันนี้น่าจะเป็นคน
มีคนไทยเปล่าครับ
ผี ผีเป็น เอ ไอ ปะ เออ
คนไทยคนไทย
ปิดเสียงกัน
คนคนไทยไปด้วยกันคนไทย
คนไทย คนไทยไปด้วยกัน โอเคครับผม นะ ก็ปิดไมค์นะครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันตามมาตามมา
ก็ไปกับเขานะฮะ น่าจะคนไทยเหมือนกัน <coughs> เขาบอกว่าให้
ตามมาตามมา
ซ่อนใต้โต๊ะหรือตามตู้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปอ่านมา เออในตู้นี้ ซ่อนได้ไหม ไม่น่าจะได้ เอ๊ะผมหาที่ซ่อนก่อน ที่ซ่อน คลิปที่แล้วเรา ไม่รอดนะครับ ผี เอ ไอ นะ ขนาดผี เอ ไอ นะเนี่ย ผีบอท ผีบอท เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนกันบ้างวะ นี่ อุ้ย ใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย โอ้ ซ่อนอะ ใครไปเหยียบอะไรวะ ผีเปล่ะ มันเต้นตุบตับตับเนี่ย เอาไงดี เอาไงดี ซ่อนได้ไหมเนี่ย จาน โอ้ย โอ้ย ปิด ปิดก่อน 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 ผีบอท ไม่น่าจะเปิดประตูได้นะ อันนี้คืออะไร หลอดไฟมั้ง เหยียบแล้วมีเสียงวะเนี่ย อันนี้คือห้องอะไร เพรูม เฮ้ย แอบหลังทีวีได้ไหม แอบหลังทีวี เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้ว่ะ ด้านนู้นหน่อย ด้านนู้นเข้าไม่ได้ เออ เหลือหกนาทีผมว่าอยู่เฉยๆก็น่าจะรอดนะ เพราะว่าผีมาให้วิ่งถอยหลังใช่ไหม เดี๋ยว ตอนแรกบอกไปด้วยกันตอนนี้ วงแตก หลอนเสียงประตูดิแหละ ประตู เหลือหกนาทีนะครับ ที่ ซ่อนซ่อนซ่อน เอาสักห้องหนึ่ง เฮ้ย ในห้องอะไรวะป๊อปคอร์น ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ก็มีอะไรอ่ะมันจะเป็นเตียงมั้ง แก้วน้ำ ขยะ โอ้ยเสียงประตูนี่มันน่ากลัวกว่าเสียงผีอีกนะเนี่ย เอา ปิดด้วยเดี๋ยวผีมันรู้ว่าเราอยู่อย่างนี้ หลบก่อนหาที่หลบ อัดนะ และเกมนี้นี่ต้องอุทานตกใจตลอด อีกสักเกมแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น ผีคนนะครับ ลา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  อันนี้ไม่รู้ว่ามีคนไทยหรือเปล่า ทำไมต้องวนอยู่ที่เดิมวะเนี่ย ใครมองอะไรกัน หาประตู
สวัสดีค่ะ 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 ค่ะ
อ๋อน่าจะมีคนไทยนะครับ นี่เสียงผี นี่เสียงนี่เสียงอะไรท่านผู้ชม ปิดก่อนประตูอะ ปิดประตูก่อน ปิดเออ ลองอยู่เฉยๆสิ มาอย่างวะ เข้าไปได้อีก เข้าไปได้อีกครับ ทางนี้ เว้ย แสดงว่าผี เมื่อกี้ผมเห็น อะไรเวฟๆกลับไปห้องตัว น่ากลัวทุกคน น่ากลัว ใคร นี่ อี พี สองแล้วนะครับ ยังไม่มีตาไหนที่จะรอดเลยนะฮะ โต๊ะก็ หาไม่เจอตู้ก็ไม่มีให้แอบ โอ้โห โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือให้เล่นอีกก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ